ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ <coughs> สำหรับเย็นวันนี้นะครับพอดีไปที่งานกาชาดมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เลยได้พันธุ์ทุเรียนมานะครับที่เป็นทุเรียนเข่งนะครับเป็นทุเรียนเข่งเข่งนี้ราคาแรงค่อนข้างแรงอยู่นะครับห้าร้อยบาทนะครับเนี่ย ห้าร้อยบาทเป็นเป็น ทรง เป็นกิ่งกระโดงนะครับกำลังแตกยอดพอดีนะครับ ประมาณนี้แตกยอด ต้นนี้รู้สึกจะเป็นสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับก็จะมีอยู่สองร้อย สามร้อยประมาณนี้แต่ผมก็ได้เอาเสริมรากมาเสริมด้วยนะครับเสริมราก ก็เป็นทุเรียนที่ เสริมรากค่อนข้างดีนะครับต้น เขียวอมน้ำตาลนะครับ ซื้อมาสองต้นต้นละห้าร้อยบาทครับ ผมก็พยายามที่จะหาต้นนี้ให้มัน โตๆนะครับวิธีเลือกก็เอาต้นเอา เอาตัวที่มาทาบนี้นะครับที่กิ่งพันธุ์พื้นเมืองนี้นะครับให้มันโตสักนิดหนึ่งแล้วก็ตรงแต่มันก็ไม่ค่อยตรงนะมันหายากอยู่นะครับ ก็เอาที่มันสมบูรณ์ก็แล้วกันนะครับนั่นคือวิธีเลือก ที่เหลือก็มาดูแลต่อเอานะครับถุงนี้ห้าร้อยบาทนะครับไม่แน่ใจว่าถุง กี่นิ้วนะครับน่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับในเรื่องของขนาดถุงนะครับเป็นกิ่งกระโดงนะครับแต่ก็พอกิ่งล่างๆนี่ก็ใบก็สลัดไปแล้วนะครับ ก็มีใบเหลืองด้วยนะครับอาจจะมีรากขดเยอะเพราะว่าถุงมันค่อนข้างเล็กนะครับค่อนข้างเล็กอยู่นะครับถุงค่อนข้างเล็ก แล้วอาหารก็น่าจะหมดด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมาเจออากาศหนาวนะครับ อากาศเย็นนะครับถ้าอากาศเย็นช่วงนี้ไม่เหมาะในการที่จะลงทุเรียนนะครับถ้าลงนี่ก็ค่อนข้างที่จะดูแลยากอยู่พอสมควรคราวนี้สิ่งที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกผมไปเห็นต้นนี้นะครับ ผมถามเอ๊ะเป็นเป็น ถามว่าเป็นพันธุ์อะไรเขาบอกว่าเป็นหลงลับแล ผมก็เลยบอกเอ๊ะหลงลับแลที่สวนผมเนี่ยมันจะใบด่างๆใบลายๆเขาบอกว่าถ้ามันเขียวสมบูรณ์มากนะครับมันจะไม่ ด่างไม่ลายความด่างความลายจะหายว่าอย่างนั้นนะครับแต่ไม่แน่จริงว่าว่าว่าเป็นจริงแค่ไหนอย่างไรเนี่ยผมเห็นใบหนานะครับคราวนี้ผมก็เลยถามว่ากรณีถ้าใส่ปุ๋ยตัวนี้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับที่ทำให้ใบหนาใบใบใบเขียวใบงามอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าใช้หกสามสามนะครับมูลค้างคาวหกสามสามผสมกับสิบห้าเสมอครับของของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นสิบห้าเสมอผสมกันนะครับเนี่ยลองลองลองดูเพื่อนสมาชิกลอง อ่าใช้ดูนะครับว่าจะเป็นในลักษณะใบประมาณนี้ไหมนะครับ หกสามสามนะครับมูลค้างคาวผสมอย่างละเท่าๆกันนะครับกับสิบห้าเสมอแล้วก็ใส่นะครับก็บอกว่ามันจะเขียวประมาณนี้นะครับแต่ให้ใส่ไกลๆรากลำลำต้นนะครับไกลๆลำต้นสักนิดหนึ่ง แต่ที่ผมมาสังเกตดูดูที่ในถุง มันกลับกลายเห็นเห็นเป็นปุ๋ยนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นคล้ายๆเป็นปุ๋ย เอ่อปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยอะไรนะครับที่เป็นใส่ เนี่ย มันเป็นปุ๋ยซึมนะครับที่ที่ที่เขาใส่พวก พืช ที่เป็นไม้ ไม้ประดับนะครับ ที่เป็นไม้ประดับนะครับที่เป็นปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยที่ค่อยๆละ ละลายนะครับเนี่ย มันก็ยังไม่ละลายนะครับเขาก็ใส่เขาบอกว่ามันใช้ได้นานนะครับตัวเนี้ย แล้วมันไม่ทำลายรากพืชด้วยพอใส่แล้วก็คือใส่ก็ใส่ประมาณ สี่ห้า เม็ดประมาณนี้นะครับแล้วก็ก็ใส่เพื่อเพื่อรักษาความเขียวให้มันมีอาหารสม่ำเสมอเพราะว่าดินในถุงเนี่ยอาหารมัน อาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับทุเรียนมันโตแล้วนะครับเขาก็เลยใส่ไว้นะครับแต่ที่เขียวๆที่ให้เห็นก่อนที่เขาจะเอามาขายนี้เขาใส่สูตรเสมอสิบห้าเสมอบวก เก้าไอ้หกสามสามนะครับ ก็ประมาณนี้ที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยผมซื้อมาสองต้นครับ เขาบอกว่าเป็นเป็นหลงลับแลนะครับเนี่ยใบคล้ายๆกัน นี่ผมก็มาแล้วก็รดน้ำมันยังเฉาอยู่นะครับในเรื่องเขาเดินทางไกล มาจาก ที่จันทบุรีนะครับ ก็ดูเหมือนกับจะสลดอยู่นะครับยังไม่ฟื้นนะครับถ้าอย่างนี้ถ้าเอาลงดินนี่ตายนะครับมีโอกาสตายก็ต้องให้มันตั้งๆสักนิดหนึ่งให้ฟื้นนะครับมันดูเฉาๆอยู่เพราะว่าเขาเอา เอามา สู้แดดสู้ลมมาแล้วก็มาเจออากาศเย็นจัดนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ยังเฉาๆอยู่ก็ต้องรอจังหวะนะครับให้เขาฟื้นตัวนะครับส่วนต้นนี้นะครับก็พอลงได้นะครับ ต้นนี้พอลงได้เนื่องจากอาหารเพียงพอในเข่งเข่งมันใหญ่นะครับพอเข่งใหญ่มันก็ความโทรมนะครับก็จะไม่เหมือนกับที่เป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับถุงเล็ก นะครับอาจจะขาดน้ำด้วยนะครับมาเจอสภาพอากาศด้วยแล้วก็อาหารอาจจะเริ่มจะไม่เพียงพอนะครับหลายๆอย่างประกอบกันแล้วก็เฉาอาจจะโดนลมตีก็เป็นได้นะครับลมแล้วก็อากาศประมาณนี้นะครับ ก็บังเอิญที่ห่างหายไปนานนะครับพอดีได้มาทำ นี้ครับผมจะเริ่มทำสะพานกำลังจะทาแล้วก็จะให้เดินรอบๆบ่อได้นะครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อปลาที่ ที่ดูด น้ำบาดาลนะครับแล้วก็มาใส่บ่อนะครับแล้วก็ดูดไปรดทุเรียนนะครับเนี่ยประมาณนี้ก็เลยดูเหมือนจะ ยุ่งๆอยู่นะครับในเรื่องของการ ถ่ายคลิปทุเรียนต่างๆก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ